ที่นี่คือสระน้ำโกสินารายณ์และพิพิธภัณฑ์โกสินารายณ์ ซึ่งสระน้ำแห่งนี้ เป็นหนึ่งในแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์เรียนรู้ประวัติศาสตร์ เปิดทำการ วันพุธวันอาทิตย์เวลา สิบถึงสิบหกนาฬิกา หยุดวันจันทร์และวันอังคาร ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ที่นี่ยังมีกิจกรรมอื่นให้ทำ ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารปลา หรือ นั่งรับประทานอาหารริมสระน้ำ หรือจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจในการออกกำลังกาย